ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกคลิปนี้จะเป็นรัฐบาลไทยชุดเต็มน้องต้าเนาะค่ะ ไปเบิงคำเตือนเลยเนาะค่ะเนื่องจากมันหลายใบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางค่ะพี่น้อง ค่ะก่อนอื่นไปเบิ่งของน้องต้างวดที่แล้วก่อนเนาะ น้องต้าลงที่4กับ5เนาะค่ะ4กับ5ได้ตั้งแต่เด่นเนาะค่ะ ผลออกที่6 6 5 5 9 5ก็มาที่บนล่างเนาะค่ะ ติดหาแต่จับคู่บ่ได้เนาะค่ะพี่น้องของน้องต้างวดที่แล้วเนาะค่ะ ขออนุญาตเอาออกเนาะค่ะ ขออนุญาตเอาออก งวดนี้ น้องต้าจะเอาสูตรไหน งวดนี้ เอาสูตรนี้นะคะเอาสูตรนี้แล้วก็ มันจะมีสูตรหนึ่งของน้องต้า สูตรนี้ไหม เด่นบนล่างน้องต้าเอาสูตรนี้งวดที่แล้วนะคะ มันหลายพี่น้องนะคะของน้องต้ากะหลาย มันต้องแยกแฟ้มงานเนาะค่ะ คนละเกะละเกะเลยจังสิได้แต่ก็ใส่พยายามใส่หัวข้ออยู่ค่ะ นะคะ สูตรนี้เด่นบนล่างเนาะค่ะ บ่ได้กำหนดว่าบนหรือล่าง บ่ได้กำหนดว่าบนบ่ได้กำหนดอยู่ว่าล่างเนาะค่ะบ่ได้ปักหลักล่างบนเนาะ ไปได้บนล่างนะคะ งวดนี้ได้0กับ1มีวิธีทำให้ด้วยเนาะค่ะ ค่ะ หลักแสน บวกกัน2ครั้งหลัก10ล่าง2ครั้งได้เท่าไหร่บวก6บวก1 7 2 14 5 2 10 4บวก0ก็ได้4 4บวก6คงที่ได้10คือ0 0บวก1ได้1ที่0 1เนาะค่ะ อันนี้เขียนซื้อใส่ก่อนมันจะเป็นอีกสูตรสิมีอีกสูตรหนึ่งอยู่แอดวาของน้องต้าเนาะค่ะ น้องต้า นะคะ สูตรนี้คืองวดที่แล้วที่เข้าบนล่างเนาะค่ะงวดนี้ได้0กับ1เด้อพี่น้องของน้องต้าขออนุญาตเอาออก งวดนี้จะจับที่สูตรนี้นะคะเพราะว่ามันชนหลาย นะคะ ชนเยอะมากก็คือสูตรนี้ก็เลยเลือกจับ หลายท่านจะถามว่าเป็นหยังแอดมิน คือจับสูตรที่เจ้าของมักคือบ่เอาตามใจ FC เฮาก็บ่รู้ว่า FC จะมักตัวใดนำเฮารู้แต่ว่าเฮาอยากให้ตัวเลขเฮาเดินแนวทางเฮาเดินเฮาก็จับสูตรที่มันชนหลายๆล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะ0กับ2เข้าที่2 8ล่าง4กับ6มาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ 2กับ4มาที่2 6 6 2 5กับ7มา5บน5ล่างงวดที่แล้วเนาะค่ะ งวดนี้สิเข่าบ่พี่น้องสิเดินต่อบ่ นะคะหรือจะมาหา7อีกบ่นะคะ ไปเบิ่งวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ หลักแสนบวกกัน1ครั้งหลักหน่วยบน3ครั้งได้เท่าไหร่บวก3บวก2เนาะค่ะ นะคะ7บวกกัน1ครั้งก็ได้7 5บวกกัน3ครั้ง5 3 15 5บวก7ได้12 2บวก3คงที่ได้5 5บวก2คงที่ได้7ที่มาของ5กับ7คือสูตรนี้เนาะค่ะ น้องต้าเนาะค่ะ หรือว่าจะเอางวดที่แล้วมันชนกันอยู่ที่หาเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ งวดที่แล้วชนกันอยู่ที่หา ทัดขึ้นไปก็จับคู่ได้อยู่เด้ค่ะ62ทัดขึ้นไปก็ได้อยู่เด้ค่ะ06เนาะค่ะ ทัดขึ้นไปชน2งวดนี้50 51 70 71บ่พี่น้อง นะคะมีสิทธิ์มาได้ ทุกตัวเลขละค่ะถ้ามันยังบ่ทันได้ออกเนาะพี่น้อง นะคะ เอาแคปเอาเด้อค่ะสูตรนี้ ค่ะ ไปที่ชุด เต็มน้องต้าเนาะค่ะ ชุดเต็มน้องต้างวดนี้ เนาะค่ะเดี๋ยวจังไปเอาชุดตารางเลยในของน้องต้าเนาะค่ะ แอดเอาไว้ในคลิปเดียวเลยของน้องต้าพี่น้อง วิ่งรูด5กับ7จับคู่52 59 55 72 79 75 3ตัวหางเดียวของน้องต้าจับไว้ที่576พี่น้อง ค่ะหลายท่านเคยได้ โชคลาภน้ำน้องต้าเนาะค่ะเพิ่นว่าเนาะได้ดูกันได้น้ำแอดอีกว่าสั่นดวงสมพงษ์กันกับน้องต้ากะจัดไปค่ะพี่น้อง นะคะแนวทางกะจะประมาณนี้นะคะ หันถามว่างวดนี้ แอดเฮ็ดแนวทางมามักตัวใด เลขเด่นตัวเดียวของเฮาชนอยู่ที่เลข7กับเลข9เยอะมากพี่น้องแต่ว่า สิมาได้บ่ นะคะ7 5 9 4ตัวนี่จะวิ่นได้อยู่ถ้างวดนี้เลขวิ่นนะ แอดจะว่างไว้กลางๆไปหาสูงเนาะค่ะ5 6 7 9 0นี่พี่น้องต่ำสุดคือเอา0เน็บไว้เนาะค่ะเป็นอย่างจังเอา0เน็บไว้ แอดขับข่ายขับค่าแบบมักอยู่ลึกๆฝันต่องวดมาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่มัน รู้สึกว่ามันคือจะมีศูนย์อยู่นี่เนาะค่ะ มื้อนั้นก็ฝันว่าได้ไปหามผู้ชายกับผู้หญิงแท่งกันเนาะค่ะ ดูเหมือนไม่มีชีวิตชีวา ทื่อๆ ทั้งสอง ทั้งผู้นอนแทงก็นอนซื่อๆ อยู่ เขาแทงจนเลือดไหลเนาะ ก็บ่ติง ผู้พ่อชายก็แทงเทื่อแรก แอดจับบ่อยู่เนาะค่ะ ไปจับมีดนำเพิ่นบ่อยู่ ได้แทงกันจนเลือดไหลออกมาเนาะค่ะ บ่รู้ว่าเพิ่นยังบ่ยัง อันซื่อๆ ที่เป็นรู้ว่าไม่ใช่คนน่ะ ผู้ชายเราทรงเราสูนแฮงๆ พี่น้อง แอดก็มัก 06 ในใจไว้ตั้งแต่มื้อนั้นล่ะ คืนที่ฝันเลยเนาะค่ะ บ่ทันมีโอกาสได้เข้าเมืองพี่น้อง จะไปจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้จักใบสองใบเนาะค่ะ ซึ่งเฮาก็บ่มีกำลังจะไปเล่นเป็น 10 เป็น 20 แล้วค่ะ อยากได้หลายทุกคน บ่ลืมคำว่าหลายดอกค่ะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่งกำลังเฮานำ เฮาก็สนับสนุนการของสลากกินแบ่งรัฐบาลนำอยู่แล้วเนาะค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง เด่นมากๆ เลยนะคะ เลขเด่นตัวเดียวชน 9 กับ 7 เยอะมาก รองลงมาก็คือ 5 กับ 6 เนาะค่ะ กะสิมาบ่ สิแม่นบ่เนาะพี่น้อง ของเซียนเพิ่นจับตัวใดเนาะค่ะ ส่งมาแล้วได้ยินแต่เสียงไลน์ งวดนี้ช้าอยู่ค่ะ เพราะว่าคนเฮามันกะ คือมันเฮ็ดหลายแนวหลายอันเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ธรรมดาแล้วเนาะค่ะ แคปเอาเด้อค่ะ แอดจะเอาชุดตารางน้องต้าลงเนาะค่ะ แคปเอาเด้อพี่น้องนะคะ ค่ะ ไปดูชุดตารางน้องต้าเลย นี่ค่ะพี่น้อง เดินมาจังสี่นะคะ เดินมาจังสี่ เดินมา เดินมาเนาะค่ะ เอา พอมาฮอดงวดที่ออก 662 ได้แต่เด่นนะคะ จับคู่บ่ได้ เด่นได้เลยทั้ง 2 ทั้ง 6 3 เนาะค่ะ งวดที่แล้วได้แต่ 5 พี่น้องนะคะ ได้แต่ 5 ไม่มา งวดที่แล้วชน 4 ชน 5 นี่เป็น 10 สูตรเลยเด้ของน้องต้าเนาะค่ะ งวดนี้น้องต้าเอาสูตรนี้มาลงเป็นชุดตารางนะคะ 18 10 12 28 20 22 บ่เนาะค่ะ ชุดตารางของน้องต้าเด้อพี่น้อง แคปเอาเนาะค่ะ สิเดินต่อบ่นะคะ ชุดตาราง ชุดเต็ม ไปคนละทีบเลยพี่น้อง แต่ก็มี บ่มี 28 18 เนาะค่ะ แต่ชุดตารางกับชุดนี้ชนกันเด้พี่น้อง เลขเด่นมันเนาะค่ะ ชนกันที่เลข 1 อยู่เด้นะคะ เอา คลิปนี้ก็ได้เวลาพอดีพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นซอยแอดเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ชุดตารางน้องต้า ไปดูชุดตารางของเซียนสารคามกันเนาะค่ะ งวดที่แล้วกะเป๊ะเลย เอา ตามต่อพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ